โอเคคนคลิปถัดไปและมีช่อง3แบบหายากเครดิตตัวอย่างครับ
อืม อืม เดี๋ยวเอาอันที่เป็นหนังสือ อยากเอา อยากเอาที่เป็นแหวนแหวน
เดี๋ยวเอานี้เหรอ หอมถูก อันนี้หน่อย โคตรตลกอ่ะ
อยากเอาที่เป็นหนังสือ เอาที่เป็นหนังสือ
ดูดีดีช่อง3
ที่มันเป็นดวงดวงอย่างเดียว
อรองเบอร์ณทับเมขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปเที่ยวฮาลองเบย์พักผ่อนสบายๆในเรือสำราญแบบเช่าเหมาออกเดินทางจากกรุงเทพสู่เวียดนามค้างคืนวันแรกบนโรงแรมหรูหราระดับ 5 ดาว จากนั้นเดินทางสู่ฮาลองเบย์ค้างคืนบนเรือสำราญ Ambassador Cruise รับประทานอาหารแซ่บๆฟังดนตรีสนุกๆและปาร์ตี้บนเรือสำราญพบ
หมดครับ